วันนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาชงนมให้น้องกันนะครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้า
กระติกมันร้อน
นมมัน
ไม่ร้อนเลยฮะ ร้อนปะวะเนี่ย
เดี๋ยวหกใช้ที่นอน
จะกินกี่ลิตรจะกินเท่าไหร่
นั่นน้ำมูกมันคืออะไร
แค่เป็นไข้หวัด
ไปตากฝนทำไมเล่า
ไม่ได้ตากฝนเว้ย เอาสัก5 ขีดโอเคขีดที่5
ทำไมมันเป็นบาดทำไมเลย ทำไมไม่บอกมันเป็นบาดเล่า
ไม่บอก
ทำไมไม่บอกน้องจะยินไหม
ขี้เกียจบอก
ทำเดี๋ยวน้องไม่เดี๋ยวน้องก็ไม่เข้าใจแหละ
อะไรอ่ะไม่เข้าใจมือนั่นแหละงง ไม่รู้น้องผมพูดว่าอะไร ผมจะเติมน้ำให้ถึง4
เท่านั้นเองน้องอินไม่กิน เท่านี้นะครับ
เฮ้ ยก็เท่านั้นแหละพอดี เฮ้ยเอ๊ะโอเคหลังจากเราเติมน้ำให้ตามที่เด็กๆเขากินกันนะครับซึ่งน้องผมน่าจะกินต่อ4ซึ่งมันน้อยมากจาก8ก็ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
นั่น แต่น้ำหกพอดีแหละ
โอเครู้แล้วไม่ต้องบอกก็รู้
ก็รู้อะไร
โอเค
ก็รู้
เอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวนี้ผม อะไรบังวะ
อะไรอ่ะ
อ๋อซิปกระเป๋าน้องโอเคหลังจากเราเติมน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องใส่ผงนะครับ ถ้าใครเปิดผงนมไม่เป็นก็ให้แม่เปิดนะครับ ผมว่าเราไปทำที่อื่นและตอนนี้เรามาชงนมให้น้องที่อื่นเพราะว่าเมื่อกี้ผงมันหกเยอะเลยแหละ ตอนผมเปิดอะไรอยู่ๆมันก็หกออกมา เฮ้ครับผงนม จากผมมา1 ช้อนชา ว่าทำไมมันใหญ่จังวะ โอเคช้อนยาว ออกมาอีก2 ช้อนชา ระดับ4 ลิตรประมาณต้อง สักครึ่งช้อน โอเคไปเอาฝาขวดนมมา ฝาขวดนมตัวเองอ่ะรอน้องผมไปเอาฝาขวดนมแป๊บนึงนะครับ ก็ ผมแค่ชิมดูนะครับว่ามันรสชาติ มันน้องหนู มา เอ้าทำฝาหลุดทำไม เฮ้ย ผมต้องมาประกอบฝานมให้มองหน่อย เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นว่าผมกินใช่ไหม
ไม่เห็นเราอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะชิมก่อน โอเค ใช้ได้ โอเคกินได้ละ
ลูกแมวต้องกินนมแม่มันนี่
อะไรนี่มันนมตาเด็ก ไปกินนมไป
ไอ้เนี่ย
ช่วย เงียบๆนะครับน้องผมไปละ แอบกินอร่อยดีใครเคยกินบอกมา อร่อย นมตาเด็กอร่อยชิบหายเลยวะ ผมว่าผมต้องทำความสะอาดโต๊ะเยอะแหละ ปัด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  นมอร่อยจังวะ งานนี่จะเป็นคลิปที่ยาวที่สุด เราไปกินน้ำแป๊บ น้ำทัน ตั้งไว้นี่แล้วกันดู ทำไม แสบฟันจังวะ อร่อย แถวนี้หลังคาบ้านผมก็เป็นสังกะสีด้วย เดี๋ยวเราไปดูร้านแม่ผมกัน ซึ่งร้านมึงอาจจะอยู่ โอ้ยังเปิดอยู่ เดี๋ยวไปแป๊บ เอารองเท้ากูอยู่นั่น ระหว่างที่น้องผมไปกินนม เจ้าหมา เจ้าตู ผมจะมาขายของกันนะครับ ซึ่งอยากให้เจ้าตูนมันขึ้นมาแหละ ประตู โอเค เก้าอี้ รู้ไหมที่ผมวางไว้นี่เพราะอะไร ถ้าเก้าอี้บ้านใครเป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วคลิปนี้อย่าลืม ติดตาม กดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ โอ้ นี่เพิ่ง จะได้ครึ่งตอนเองมั้งเนี่ย นี่เพิ่ง6 นาทีเอง ซึ่ง ใครที่อยู่ในอู่นะตอนนี้อย่าเพิ่งปิดไปนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลย ขอขายดีเกิน ของด้านหน้าหมดเลย อ๋อ น่าจะปิดแหละ แม่ผมเป็นนอนหลับอยู่ นอน เราจะไปดูน้องผมกัน โอ้โห นอนดูดนมสบายใจเชียวนะ
แมวน้อย แมวน้อยกิน
ของเล่นบินไปบินมา ของเล่นบินไปบินมาเบี้ยวตกลงบูมระเบิดดังดูมระเบิดดังปุ้ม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 ไงเพลงเป็นไงบ้างครับ ทำอะไรอ่ะ กระดิกขาทำไมอ่ะ เดี๋ยว คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อเพราะผมตัดต่อไม่เป็น น่าเกลียดไหม น่าเกลียดและจมูกหัว มันไง ถ้ายังดูถึงตรงนี้ถือว่าใจกล้ามากเลยนะ
อะไรนั่นน่ะ
ก็กล้องไงไม่เคยเห็นกล้องหรือไงเด็กขี้อาย ดูหน้าชัดๆเลยครับ นี่คือน้องผม นี่คือน้องผม
มามา
อ๋อนี่ <laughs> เอาปากใหม่สิ นี่กี่นาทีแล้ววะอ๋อโอเค เดี๋ยวทำไมกูต้องถือกล้องเองวะ คนถือกล้องไม่ได้ถ่าย ไปนอนอยู่นู่นหรอก ดูสิในกระเป๋าน้องผมมีอะไรมั่ง ชุบ ก็มี ขวดนมขวดแล้วก็เสื้อผ้า เฮ้ย ปวดหลังโว้ย ไปดูอย่างอื่นกันครับ นี่มันคลิปรีวิวบ้านยังไงวันนี้ นี่ เองนี่จะเป็นคลิปที่น่าจะยาวที่สุดนะตอนนี้เลย Ep204ครับอ๋อแล้วก็ Happy New Year and Merry Christmas นะครับ นี่ธันวาพอดีเลย โอ้ยโอ้ยขาเกอโอ้ย fucking ass hell เรา มีคำคมนะครับ ถ้าอยากตาย ก็ต้องตายไปครับ ถ้าคุณอยากตายจริงๆคุณก็ทำตามความรู้สึกสิครับ ซึ่งผมว่าเล่น ไม่ต้องฮึดสู้เอาไว้นะครับยับยับ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็นะครับ อีกกี่นาทีวะ โอ้ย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 ยืนของเล่นตัวเอง จ้าเลย เจ็บทีดิ โอ้ยนอนล้มอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ที่ไหนวะ จำคลิปหลายๆที่คลิปที่แล้วของผมได้ไหมครับ โอเคนี่จะ10 นาทีละ ต้องได้คลิปรวมมิตรสักคลิปสิวะ ทำไม ปวดหลัง เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปรวมมิตร part หน้านะครับ เกี่ยวกับ รวมมิตรของฮา ซึ่งนี่ไม่ใช่รวมมิตรนี่มันการถ่ายบ้าน เนี่ยก็ของฮานะครับ นี่ ลืมตาหน่อย โอเค ฝากแค่นี้ครับ เราต้องมีโฆษณาไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง เดี๋ยวมีโฆษณานี่หว่า ทำไมต้องแมวแมวแมวอยู่ได้ เนี่ย ผมจะรีวิวอันนี้ เขาไม่ได้จ้างแต่ผมยังไงก็ต้องรีวิว เซรั่มกันแดดไม่รู้ชื่อไม่รู้ยี่ห้อแต่แค่ทาแล้วสวยดีแค่นั้นแหละ จบนะ โอเคนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมจะบอกว่ากระเป๋าน้องสวยมากเลยครับ ซึ่งนี่เป็นภาพต่อ ซึ่งอาจจะเป็นเสียงรบกวนหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ